ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆค่ะ
เครื่องประดับวันนี้ฮะดูไฮไลท์มากเลยฮะ
เครื่องประดับนี้ก็เป็นไฮไลท์ของงานในวันนี้นะคะ ก็มูลค่ามากกว่า 50 ล้านบาท
เป็นยังไงครับ
ก็ดีใจค่ะ
มันมีความพิเศษไงนะครับ มันมีความพิเศษ
ความพิเศษยังไง ก็เป็นเพชรที่มาจากอะไรดีคะ เออข้ามเถอะพี่แป๊ะ
ใส่แล้วเป็นไงคะตื่นเต้นอะไรยังไงไหมคะแบบความสวยของ
คือจริง ๆ ก็ปกติเวลาออกงานเจนนี่ก็ได้มีโอกาสได้ใส่เครื่องประดับพวกนี้อยู่แล้วค่ะ
โดยส่วนตัวกล้าซื้อใส่ไหมคะราคาขนาดนี้
ไม่ค่ะ ปกติเป็นคนไม่ใส่เครื่องประดับเยอะขนาดนี้
อย่างนี้จะเป็นมันจะเป็นเหมือนอัญมณีนำโชคในช่วงตรุษจีนด้วย
ใช่ค่ะ
พี่เชื่อไหมคะเชื่อเรื่องนี้ไหมคะ
คือจริงๆเชื่อนะ พวกหยกหรือว่าอัญมณีที่ใส่หรือว่าติดตัวเนี่ยแล้วทำให้เหมือนกับเสริมมงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ชมว่าปีนี้เอาปีที่ผ่านมา
ค่ะก็
ไม่ตามหน่อย ไม่ตามหน่อยครับไม่ครับ
เจนนี่ว่าไม่ใช่ไม่ต่ำนิดนึง
ไปประเทศไหน
พี่เขาฝากบอกมา
ไปประเทศไหน
อะไรนะคะ
ไปประเทศไหน
ก็ไปเกาหลีกับฮ่องกง
ไปกับใครบ้างคะ
ก็สองคนค่ะ
ทริปนี้ไปนานไหม
คุณกึ้งไปทำงานค่ะ
ไปกี่วันครับ
ไปกี่วัน
ประมาณ 3 วัน 3 วันนะคะ
สองประเทศ
เขาแบบไปในฐานะนักธุรกิจเราก็ไปช่วยดูแลเหรอ
เจนนี่ไปช้อปปิ้งค่ะ
ช้อปปิ้งนี่พี่กึ้งทุ่มให้เราคนเดียวเลยไหมคะหรือว่า
ไม่ค่ะ ทำงานมาก็ซื้อเองได้ค่ะ
มีของขวัญแลกกันในทริปไหมคะ
อะไรนะคะ
มีของขวัญแลกกันในทริปไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไปสองคนหวานขนาดไหนคะ
ไม่ค่ะ อายุเยอะแล้วไม่หวานแล้ว
มีแซวหยอกล้อกัน
ก็จริง ๆ อยากจะแซวเรื่องอะไรที่มันตลกตลกมากกว่าค่ะ ให้เห็นในมุมที่มันขำ
เมื่อกี้บอกอายุเยอะแล้วแสดงว่าคิดเรื่องการแต่งงานแล้ว
ๆโอ้ยยังไม่ได้คิดค่ะ
เหมือนตอนนี้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
พัฒนา
คือเหมือนจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ
คือจริงๆอันนี้ไม่อยากพูดอะไรเลยอะนะคะ เพราะว่าเจนนี่ก็จะรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องของคนสองคนเนี่ยเจนนี่ก็ยังอยากที่จะเก็บไว้อยู่อะค่ะ
เราให้พี่กึ้งพูดก่อนไหมคะ
เจนนี่ว่าพี่กึ้งก็คงจะเป็นเหมือนเจนนี่ค่ะ เพราะฉะนั้นให้มันเป็นเรื่องระหว่างเจนนี่กับคุณกึ้งดีกว่าเนอะ
อายุเยอะขึ้นกลัวมันจะแบบช้าไปไหมเราจะแบบ
<laughs>
เปิด
ไม่อยากกำหนดกฎเกณฑ์นะคะ
ก็คือเรียกแฟนแล้ว
ยังไม่อยากพูดอะไรอะค่ะ
สถานะเป็นอะไรดีคะ
ยังไม่อยากพูดอะไรอะค่ะ
แต่คือเราก็ปิดใจไม่เปิดรับใครแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
สักคนหนึ่งอยากจะใช้คำว่าแฟน
ให้เจนนี่ได้มี space แบบได้หายใจบ้างเนาะพี่แบบ push มาจนแบบ
ตื่นเต้นไปด้วยไหม
ขอนิดนึงแล้วกันค่ะ
แต่ก็แอบมีมุงมิงนะเห็นว่ารองเท้าเหมือนกันด้วย
เนี่ยพี่หนูบิดเสื้อจน
แล้วบอกแอบมีมุงมิงแบบไปฮ่องกงรองเท้าเหมือนกันเลย
<laughs> ก็นิดนึงอะค่ะ
เป็นไงฮะเป็นรอง
ใช้ของคู่กันเยอะไหมคะ
เป็นของคู่เหรอฮะ
จะใช้ของคู่กัน
ไม่อะ เดี๋ยวนะคำถามไม่เจอกันนานใช่ไหม
<laughs>
ค่ะ คือจริงๆก็มีบ้างอะนะคะ
มันเหมือนเป็นของแทนใจหรือว่าแบบ
เปลี่ยนเรื่องอื่นได้ไหมอะ
มันซื้อคู่กันอย่างเงี้ยจะได้แบบนาฬิกา
ยังไม่หยุด
ให้เราเรื่องที่มีภาพจับผิดเราที่ขำๆว่าแบบเรามีพุงอะไรอย่างเงี้ยพี่เจนี่
ก็จริงๆเวลาชุดสมัยโบราณเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างผ้าเพอที่มันแบบพองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนมองไปถึงว่าเราท้องอะไรอย่างเงี้ยเลย
<laughs> ค่ะก็ตามสะดวกอะค่ะ
เขาไม่โกรธใช่ไหมคะพี่เจนนี่มาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็โดนอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
เหมือนคนสงสัยว่าเฮ้ยเรา firm ขนาดนี้ทำไมเราดูมีพุงอะไรอย่างเงี้ยชุด
ก็บอกไปแล้วว่าเป็นชุด
โกรธไหมคะคนมาจับผิดเรื่องไร้สาระ
ถ้าอันนี้โกรธเจนนี่คงโกรธไปนานแล้วอะค่ะ
อยากให้ดูละครมากกว่ามั้งฮะที่ไปโฟกัสที่ชุด
คือดูละครเพื่อความสนุกอะค่ะนั่งจับผิดมันสนุกไหมอะใช่ไหม ผีริ้วทองกำลังอาละวาดอยู่
กระแสละครดีมากเลยพี่เจนนี่
คนชอบแล้วก็จากคนที่ไม่ได้ดูละครมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเข้ามาทักบ้างว่าชอบ
เหมือนเราฟาดฟัน
ชอบไปเจนนี่เล่นโหดเนาะ
เหมือนเราฟาดฟันกับพี่จุ๋ยจนแบบเต้ย drop ไปเลย
จริงๆตัวละครทุกตัว ถ้าในละครเนี่ยเจนนี่ว่ามันมีความสำคัญเท่ากันทุกๆตัวนะคะอย่าไปคิดว่าใครจะเด่นกว่าใครเพราะว่าเวลาเราเล่นด้วยกันเนี่ยเหมือนเราช่วยเหลือกันนะคะเหมือนเวลาเรา เล่นเกมหรือว่าทำอะไรแล้วมันเป็นกลุ่มเนี่ยเราต้องช่วยกันขาดตัวใดตัวหนึ่งของตัวละครไปเนี่ยมันจะไม่สนุก
เหมือนมีวัดฝีมือกับพี่จุ๋ยด้วยมาเปรียบเทียบว่าพี่จุ๋ยแย่งซีนเรา
ค่ะ <laughs> ไม่มีใครแย่งซีนใครค่ะเพราะว่าเจนนี่กับจุ๋ยเองเนี่ยคือช่วยกันและกันเหมือนกับเจนนี่อาจจะบอกจุ๋ยตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยมีอะไรใส่เต็มแล้วพี่เจนนี่ก็ใส่เต็มแต่นี่ไม่กล้าใส่เต็มมากเพราะว่ามันต้องมีฉากที่มันค่อนข้างหวาดเสียวแบบฉากแบบถีบหรือถีบน้องต้องแบบทำร้ายน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจนนี่ก็จะยั้งแต่จุ๋ยจะแบบออกแนวซาดิสนิดนึงแบบพี่เจนนี่มาเต็มเลยจุ๋ยไม่กลัวค่ะ ก็เป็นสปิริตของนักแสดงทุกๆคนนะคะ
กระแสตอบรับก็ดี
ใช่ค่ะ
พี่เจนี่อีกเรื่องนึงค่ะเรื่องพี่บุ๋มที่เขาบอกว่าเขาไม่รอเราแล้วเขาจะเปิดฟิตเนสแล้ว
อือฮึ เรื่องนี้เจนนี่ขอชี้แจงเลยนะคะ
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยฟิตเนสเนี่ย ควรจะเปิดมาได้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าที่ไม่ได้เปิดเนี่ยเพราะว่ามีปัญหากับหุ้นส่วนอีกคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจนนี่ซื้อหุ้นกลับมาคืนหมดแล้ว แล้วเจนนี่ก็เลื่อนเวลาเปิดไปช่วงประมาณเดือนมีนาคมก็อาจจะ soft opening ได้แล้วอะค่ะ
หุ้นส่วนคนนี้คือใครคะ
เจนนี่ไม่พูดแล้วกันเนอะ
แต่คือตอนนี้คือเป็นของเราคนเดียว
เจนนี่เคลียร์หมดแล้วใช่ค่ะ แล้วก็ยิมตอนนี้เจนนี่ก็ซื้อหุ้นกลับมาเป็นของตัวเอง 100%ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันจะมีแผนที่จะเปิดเร็วๆนี้ไหมคะ
มีค่ะ เจนนี่ก็
มีแผนไว้ไหมครับว่าประมาณเดือนไหนครับ
ลง IG ที่ลงรับสมัครเริ่มรับสมัครพนักงานที่จะให้เข้ามาช่วยดูแลยิมค่ะ
ได้ชี้แจงกับพี่บุ๋มให้ฟังไหมคะ
คุยกับพี่บุ๋มเรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่บุ๋มกลับมาเปิดด้วยกันเหมือนเดิมไหมคะ
แต่พี่บุ๋มก็ยังทำอยู่ในส่วนของเราไหมยังอยู่ในพื้นที่เราอยู่
พี่บุ๋มก็ได้เข้ามา
ก็อยู่ในหุ้นเดิม
เช่าพื้นที่ของเจนนี่พี่ที่รับคำถามเลยอันนี้งง
อ่าฮะ
มาพี่บุ๋มก็ได้เข้ามาเช่าพื้นที่ในส่วนของยิมเจนนี่ด้วยอะค่ะ
ตอนนี้คือพี่เจนนี่แบ่งเป็นกี่ส่วนคะหรือว่าเป็นของพี่เจนนี่ 100%เลย
ก็จะมียิมคือตอนนี้เจนนี่เป็นหุ้น100%นะคะ
เป็นเจ้าของเต็มเต็ม
เป็นเจ้าของคน
ใช่ค่ะ
100% เลย
เดียว
เจ้าของคนเดียวซึ่งก่อนหน้านี้จะมีหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งแต่ว่าเพลินมีปัญหากันเพราะฉะนั้นหุ้นส่วนนั้นเจนนี่ก็ตัดไปแล้วนี่ก็ซื้อหุ้นกลับคืนมา100%
คือพี่บุ๋มเป็นคนมาเช่าพื้นที่ของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เหมือนพี่บุ๋มบอกว่าเขาอยากเปิดตั้งนานแล้วแต่ว่าติดที่เราที่ยังไม่อยากให้เปิด
พื้นที่ยังไม่พออยู่
ไม่ใช่ค่ะติดที่หุ้นส่วนอีกคนหนึ่งค่ะ
ซึ่งพี่บุ๋มก็รู้เรื่องนี้แล้วใช่ไหม
ทราบเรื่องนี้ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้ก็คือพร้อมจะเปิดแล้วสิฮะ
แบบนี้จะมี
ใช่ค่ะพร้อมแล้วก็เหลือเรื่องการวางตารางสอนอีกนิดนึงอะค่ะน่าจะประมาณมีนาคม
พี่บุ๋มเขาให้ข่าวว่าตอนนี้เขาจะไม่ทำธุรกิจกับใครอีกเพราะมีปัญหา
พี่บุ๋มเขาหมายถึงอีกคนนึงค่ะ
ก็
คือเขาไปสนิทกับทางคนนู้นมาทางคนนู้นหรือ
ใช่ตอนแรกเขาได้มีการคุยกันก่อนเจนนี่เนี่ยมาทีหลังแต่พอมีปัญหาอีกคนนึงเจนนี่เลยซื้อหุ้นกลับคืนมาหมด
อ๋อ
ค่ะคนกลัวไหมที่คนเข้าใจผิด
แล้วปัญหาในที่นี้คือมันกระทบความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนเราไหมครับ เออก็คือแตกหักกันไปเลยหรือว่า
ซึ่ง เจนนี่ก็ซื้อหุ้นกลับมาก็ถือว่าเจนนี่อยากให้ปัญหามันจบอะค่ะไม่อยากให้มันมีอะไรยืดเยื้อทำเองคนเดียวดีกว่า
อืม
เพราะว่าเป็นเจ้าของคนเดียวเลยใช่ไหมครับในธุรกิจ
ใช่ค่ะ
เหนื่อยท้อไหมฮะไม่ทันแค่เริ่มนิดแต่ก็แบบมีปัญหาแล้ว
คุณแม่เหนื่อยมากกว่า
คุณแม่ช่วย
คุณแม่
เจนนี่
ดูเรื่อง
ช่วยคุย
คุณแม่ช่วยดู100%นะคะ
ไหนบ้างคะ
เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณคุณแม่
อืม
ที่ดูให้เจนนี่เต็มๆอะค่ะแล้วก็น้องสาวเจนนี่ด้วยอะค่ะ
แต่เราก็ไม่ท้อใช่ไหมฮะในการเริ่มทำธุรกิจครั้งแรกกับประสบ
อันนี้ต้องถามคุณแม่ท้อไหม <laughs> คุณแม่ท้อหลายหลาย
อะไรครับ
step แล้วค่ะ
แต่เราให้กำลังใจยังไงฮะกับคุณแม่ที่แบบ
ก็คือจริงๆก็ช่วยกันนะคะค่ะ
ยอมรับว่าเราแบบประสบการณ์เรายังอาจจะน้อยในกับการทำธุรกิจเกี่ยวไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆสิ่งที่เจนนี่ทำเนี่ยอยากจะเหมือนกับอยากจะบอกเล่าถึงประสบการณ์ในการออกกำลังกายของเจนนี่มากกว่าคือเจนนี่ไม่อยากให้คนมองว่าเอ้ยเจนนี่ทำธุรกิจหรือว่าเป็นคู่แข่งกับใครไม่อะค่ะคือสิ่งที่เจนนี่ทำเนี่ยเหมือนกับ passion แล้วก็จากสิ่งที่เจนนี่รักจริงๆการออกกำลังกายหรือว่าสิ่งที่เจนนี่ออกกำลังกายทุกวันเนี่ยเจนนี่อยากจะแบ่งปันให้กับคนที่รักสุขภาพคือมาแนวรักสุขภาพอะค่ะให้ได้แชร์ประสบการณ์ใหม่ๆร่วมกันเท่านั้นเองอะค่ะ
สักกี่ปี
ประสบการณ์ในทำธุรกิจก็คือถือว่าเป็นประสบการณ์ในการทำธุรกิจของเราที่แบบ
ก็นิดนึงอะค่ะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น
มีปัญหาเข้ามา
ค่ะ
อาจจะมีเรื่องอะไรที่ขรุขระไปบ้างแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีอะค่ะ
หวังไว้กี่ปีเอาทุนคืนดีคะพี่
<laughs> ขอไม่คิดเรื่องนี้ก่อนได้ไหมขอคิดเรื่องของการว่าเจนนี่เนี่ยจะเริ่มเป็น step ยังไงดีดีกว่า
ประมาณเดือนมีนาคมเนาะเสร็จเรียบร้อยลงทุนไปเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะ เยอะค่ะ
พี่เจนนี่เห็นว่ามีคุณแม่ไปแจ้งความเรื่องโกหวยด้วย
ไปแจ้งความ
ก็มีบ้างคือจริงๆเรื่องนั้นให้มันเป็นไปตามกฎหมายดีกว่าค่ะเจนนี่ไม่อยากพูดหรือว่าลงรายละเอียดเรื่องเกี่ยวอะไรกับพวกนั้นคือจบก็คืออยากให้จบ
ใช้คำว่าโกงได้ไหมคะ
ถูกโกงไหม
เจนนี่ไม่พูดนะ
อืม
เจนนี่ไม่พูดค่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือเรียกร้องค่าเสียหายไหมคะหรือว่ายังไง
อืม คือเจนนี่อยากให้มันจบอะพี่เพราะฉะนั้นเจนนี่ไม่ขอพูดอะไรจากวันนี้ที่เจนนี่ตอบพี่ๆดีกว่าคืออะไรที่เจนนี่ซื้อกลับมาแล้วก็คือของเจนนี่100%นะคะ
หลังจากนี้จะมี
แต่ส่วนคดีก็ยังต้องดำเนินการต่อไปหรือว่าไงครับ
คดี
<laughs> ปล่อยให้มันเป็นไปตามกฎหมายดีกว่าค่ะ
ได้ยื่นฟ้องเขาเรียกเขาข้อหาอะไรคะพี่
เจนนี่ไม่พูดเนาะไม่อยากพูดอะเพราะว่าอะไรที่มันบิดเบือนไปจากคำพูดที่เจนนี่พูดไปเดี๋ยวมันจะไม่ดีอะค่ะ
มันจะกระทบกับทางศาลอย่างเงี้ย
ใช่
เรียกว่าเป็นการคุยกันไม่ตกไม่เคลียร์เรื่องเงินประมาณนั้นเนาะ
ก็คือเอาเป็นว่าปัญหาเนี่ยตอนนี้ได้จบ แล้วก็เจนนี่เนี่ยได้เคลียร์เรียบร้อยแล้วก็เป็นของเจนนี่100%ค่ะ
เลิกคบไปเลยไหมคะคนนั้น
<laughs> ไม่ขอเอ่ยถึงดีกว่า
โอเคนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับพี่ครับ
นอกวงการป่ะคะพี่เจนนี่นอกวงการแล้ว